อันเท่าไรก่อนนี่เนาะ
400,000
400,000บ่โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่า4มัด 400,000ถือว่ามัดละแสนเนาะ
มัน ชัดเทิงตัวนี้ มันไปขวบหลาย พอดีเอาแผ่นนี้รอดเข้ามา
อ๋อ นี่บ่
แม่นเอาแผ่นนี้รอดเข้ามานี่เลย
อ๋อ สิเอาอย่างสีซอยเข้ามานี่เลย
แม่น
โดย พอดีคัดอยู่แล้วนะบ่ได้ก่อนเนาะ ขึ้นโค้งเลยพี่น้องเนาะมาแป๊บเดียว ถือว่ามื้อนี้เพิ่นเร่งมือให้แล้วนะมื้อนี้ ทงยางบักใหญ่ <laughs> สิเมาน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เนาะแล้วก็เหล็กตะปู สร้างกับบานพับอยู่นี่เด้อ เหล็กตะปูมันไว้ตอก
เอาบานพับข้างใน
เอามันจะมีประตูเฮาเฮ็ดเอาเองเด้เฮ็ดเอาแบบว่าผู้พอระยับเข้ายับออกเฉพาะห้องนี้สินะพี่น้องเนาะ นะ เอาพี่น้องเนาะ พอดีว่าให้เพิ่นมาส่งไม้ริ้วอีกพี่น้องเนาะซื้อไม้ริ้วมาให้ทาง แม่อุตสาอีกคือเก่าเนาะ
มา
กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดยเอาพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีบ่เจ็ดเนาะ
สบายดีสบายดีมาเป็นมือกล้องให้เด้อเนาะ
เนาะยังบ่ได้ใส่หยังเลยพี่น้องเนาะ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ไปประกอบใส่ข้าวนึงพอจิ
ประกอบบ่
เพิ่นหมวกก่อนกำลังว่าสิออกไปซื้อน้ำพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอดีเพิ่นมาเดี๋ยวจังออกไป
เปิดหัวก่อน โดยเอาน้องสบายดีเด้อ โดยไวดีนี่เนาะ ผมกินนี่บ่แซนเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจซ้ำนะว่า เพิ่นสิไปเพิ่นมีเวียกบ่จักว่าเนาะ ได้อยู่ดอกได้อยู่
โทรสั่ง
โดยโดย
โทรมันก็มาเลยพี่น้องเนาะ
โดยโดย
เอาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไม้ริ้ว4มัด ความยาว2เมตรเนาะแม่นบ่พ่อ แม่นบ่2เมตร อันเฮาต่อกันนี่น่ะใช้เหล็กตะปูหยังพ่อ ตะปู6บ่คือปู5
ผู้หาก็ได้
ปู5บ่
หาบ่
โดยอันเท่าไรก่อนนี่เนาะ
400,000
400,000บ่ โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่า4มัด 400,000ถือว่ามัดละแสนเนาะ
แม่น
จ่ายเงินเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ปูนสร้างก็กำลัง จำอยู่เนาะกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
400,000 400,000เนาะ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งสิเอาอันนี้ อันเนาะอันนี้จะซื้อน้ำกินนะ
ขอบใจน้องเด้อขอบใจเด้อ
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัว เพิ่นมาส่งถึงที่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วเลยมื้อนี้ ดึงไว้ก็บ่อยู่แม่นความจ้างเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โธ่
สูงดีเนาะ
ใส่ไม้ริ้วอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเนาะไปดอก
ไม้ข่อยเปิดอยู่บ่ว่าจิจะว่าลืมจักบ่
เปิดอยู่เปิดอยู่ เปิดอยู่เปิดอยู่
เต้นอยู่บ่
เต้นอยู่
เออ ขอบใจเด้อน้องเด้อ <laughs> ทางอันถ้าแม่เพิ่นโทรมาอยู่กินนี่เพิ่นว่า อัน ให้ทางน้องเพิ่นมาไว้แน่ว่าซั่นบ่มีคนอยู่ฮ้าน
เออ
เพิ่นก็มีเวียกอยู่แต่ว่าเพิ่นสละเวลามาให้ได้นี่นะ ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิบ่ได้มาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ย FC เพิ่นยังว่าพ่อค้าแม่ค้าใจดีเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์เด้
<laughs> นี่แหละจังว่าเพิ่นนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโทรไปหาเพิ่นก็มาส่งให้รถน่ะก็มันก็บ่ไกลปานใดแน่เนาะบ่จิตเนาะ
แม่นๆ
ข่อยเปิดกล้องแล้วบ่นี่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาที่ได้บ่
<laughs> เอาจะลืมเนาะพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเลยเนาะ
โอ้กำลังว่าสิออกไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นพอดีเพิ่นมาส่งพอดีเลย สร้างเพิ่นก็สิตอกให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สิออกไป ซื้อบานพุ่มบานพับแล้วก็มาให้เพิ่นเฮ็ดนี่ให้นะแล้วก็ แล้วใส่พุ่มใส่ผ้าก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิไปออกไปซื้อเหล็กตะปูพร้อมมาให้เพิ่นนี้ ว่าสิออกไปซื้อน้ำซื้อหยังได้มาให้เพิ่นนี่นะพี่น้องเอ้ย ยังนะคือได้ มันบ่เชิงกันบ่
บ่มันจะ ชัดเทิงตัวนี้ มันไปกวบไป พอดีเฮาแผ่นนี่รอดเข้ามา
อ๋อ นี่บ่
แม่นเอาแผ่นนี่รอดเข้ามานี่เลย
อ๋อ สิเอาหยังก็สิซอยเข้ามานี่เลย
แม่น
เออโดย พอดีคัดๆอยู่แล้วนะบ่ได้ก่อนเนาะ ขึ้นโค้งเลยพี่น้องเนาะมาแป๊บเดียว ถือว่ามื้อนี้เพิ่นเร่งมือให้แล้วนะมื้อนี้เนาะว่าจิต
แล้วนี่เนาะ
แล้วแน่นอนมื้อนี้นะ
ดึงไว้ก็บ่อยู่
<laughs> ได้บ่ ใช้ทางแม่อุตสาเพิ่นไปทางใดล่ะ
โอ้ยหมุนดิอยู่
สิอยู่พุ่นบ่
ไป พุ่น
เบิ่งไม้ก่อน
ยินได้เสียง แม่เอ้ยมาพี่เด้อ
อันไม้นี่จักนิ้ววะเบิ่งก่อน10แต่ว่าเนาะบ่จิตเนาะแต่เก่าเนาะ1 2 3 4 5
10 อันเนาะ
10 1 2 3 4 5พอดี10อันพอดีเป็นเท่าใดวะ20 40เนาะ
เสร็จแล้ว10,000ติ
40โต โตพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
400,000เนาะ มันละแสนพี่น้องเอ้ย2เมตร
ฮ้อนบ่แม่ฮ้อน
ฮ้อนเย็นเต็ม
สบายดีได้ไหมเด้อ
โดยไป
สั่งไม้มาให้เพิ่นเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยตึกสี่มัดเนาะลูกมัดเท่าใดอันนี้นะ
มาละแสน
ว้าว แพงนี่เนาะ
คือตัวนี้น่ะบ่ได้มีในรายการในพี่น้องเอ้ยเนาะตอนแรกว่า อ่า ตอนแรกนะว่าสิ คิดว่าสิไม้ตัวนี้มันสิพอนะคิดว่ามาได้สิตอกแอมๆใส่เลยนะวันนี้มันบ่ไล่เนาะแล้วก็เลยเอาไม้ริ้วใส่พี่น้องเนาะ
อืม
ไม้มันก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราบ่อยากตัดตัวนั้นน่ะ
โดย
บ่ตัดตัวน่ะ
ยังเหลืออยู่เนาะ
ครับเพิ่นสิมาใส่นี่เด้เป็นเส้นนี่เด้
โดยที่ว่าผักกระจาดน่ะเนาะผักกระจาดนั่น
แม่นเพิ่นสิเอามาใส่เส้นผ่านี้นี่
โดย
แต่บ่สรุปแล้วก็บ่ได้เหลือนะพี่น้องเนาะพอดีเบิดทุกอันเด้ไม้นะ
พอดี พอดีงาม
พอดีงามพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าซั่นเดี๋ยวสิอันนั้นก่อนเด้อข้อยสิออกไปซื้อน้ำมาก่อนเด้อ
ได้ได้
โดย
พี่น้องแล้วเราจังเอาลมกันต่อกันอีกเนาะบ่จิเนาะ
โดยโดย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
โดย
กำลังสิออกไปแล้วพอดีเห็นรถเพิ่นมาก็เลยกลับมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปๆเนาะบ่จิเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาอีกวันนี้ก็ฮ้อนได้เด้อพี่น้องเด้อพุ่นหาห่มหาเงาใส่ก่อน มันฮ้อนโพดนี่บ่รถเฮานี่ <laughs> โอ้ยเนาะ ออกไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พอดีธงยางบักใหญ่ <laughs> สิเมาน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะแล้วก็ เล็กตะปู สร้างกับบานพับอยู่นี่เด้อ เล็กตะปูอันไว้ตอก
เอาบานพับข้างใน
เอามันจะมีประตูเฮาเฮ็ดเอาเองเด้เฮ็ดเอาแบบว่าผู้พอระยับเข้ายับออกเฉพาะห้องนี้สินะพี่น้องเอ้ยเนาะ นะ อ๋อตัวแต่คนเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ กูอยู่บ่นี่เนาะ <laughs> นี่แหละนี่เอากินตัวนี้ได้ก่อนนี่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย
กูกับทางก่อนเด้อ เย็นอยู่แม่น
เย็นๆนี่ไขกันเลยนี่เปิดกันเลย ตัวนี้บ่แซนแก้ได้ตัวนี้น้ำ อันนี้ของ วจิต สามีนา มาให้สร้างใหญ่ให้สร้างก่อน มันฮ้อนนี่นะนี่ สร้าง
ขอบใจขอบใจ
ไว้ดีเนาะกลับออกไป <laughs> ออกไปแค่เดียวเรื่องกลับมาเดี๋ยว สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัว
มันเป็นไป
หาคนบ่
เอาแบบนี้
อะไรบ่ทางนั้นอะไรบ่บ่นี่ พี่น้องเอ้ยทางนี้บาดนี่เนาะ ครับ
เอาลองก่อนลองก่อนลองก่อน
เอาตัวได้เจ้า
ฮ้อนนี่มันต้องนั่นเด้ฮ้อนๆมานี่
นี่บ่ แม่
และบ่แซนเองนี่ซั่นลูก
ฮะบ่ลูกกิน
เจ้าเอง
บ่เซียนไสตัน
โอ้ยสบายจ้ะ
<laughs> ยังเป็นห่วงว่าเสียอีกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
แสดงว่าแม่กินตัวนั้นไปยังไปแม่กินน้ำบ่ลูก
<laughs> จังแม่นเนาะ
บ่เป็นหยังหรอกแม่กินรถ
บ่ โอ้ยเนาะบ่แสนจะว่าเพิ่นกินเลิกก็ไปยักเนาะ <laughs> ยังเป็นห่วงคนไปชื่อว่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่เพิ่นน่ะ โตพี่น้องเนาะมาอีกมื้อนี้รถ ถือว่ามุ่งแล้วแล้วบัดนี้เนาะว่าจิเนาะยังอยู่เนาะยังหน่อยนึง
ผู้ที่จะมาทันนะมื้อนี้
ทางศาลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังนี่
เอ้ยเอาอัน
มีหมกม่วง
บ
นี้มาล่ออีกแล้วเฮ้ยนี่
่
มาได้ไหมกินได้ไหม
น้องอุโมงค์ไข่บ่นี่
อย่าให้ปอกให้แล้วอ่ะปอกเองซะ
ฮะ เดี๋ยวญาติ โยเนาะกำลังว่าสิบอกว่าให้ปอกให้เด้อว่าซั่นเนาะโอ้ย
แพงได้จังไห้เนี่ย
กั้นเลยเนาะ
กินชุดนี้เด้อบ่
เอาได้นี่เนาะ
นี่วันนี้
เออ เดี๋ยวแซ่บอยู่ได้เนาะ
เอามาให้พวงไปก่อน
ผู้ มีดบ่จิบบ่จักอันนี้บ่
บ่แม่น
โมเมนต์โมเมนต์
เออ
พอดี
มีสลาบ่
จะมาง่ายคมคักเลย
อืม
คมเลยนะฮะ
คมบ่
แม่นแฟนเขาเลยนะ
แฟนบ่นี่
แม่น
ถือติดตัวไปเลยบ่นี่
แม่น
โอ้
คู่กายเลยดิ
เนาะบ่มีไผกล้าใกล้ดอกฉบับนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
งามงามเนาะ
เออป้องกันตัวบ่ โอ้เข้าอีดีเนาะ
บ่เวลาเขาซื้อนั่นซื้อนี่กินแล้วก็ปาดกินเลยนะ
เป็นจั่งใดเฮือนน้องหมูแล้วล่ะบ่
ยังเด้
ยังบ่
กะทำที่เห็นแหละยังบ่ทันมีงบมา
จะได้ข่อยยังบ่ทันได้ไปนะก็เลยบ่ฮู้
เบิ่งครับ
<laughs> ก็เลยบ่
เฮาก็สองมื้อเลยไป
บ่
เดี๋ยว
โดยโดย
คนแรกคันบ่ค่ำเดี๋ยวสิแวะไป
โดย
เก็บไปเด้อเก็บไปเด้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจหลายๆเด้อ
เก็บไปได้ขาย
เจ้าทางสายมีนาเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ปอกม่วง
ว่าสิไปป่ะ
ฮะ
อ่ะบอกให้มาเซ็ตเลย
ไปป่ะ
เออบ่เป็นหยังเนาะ
สิกินป่ะ
บ่เดี๋ยวพอก่อน
เอาแควเลยอ่ะ
นี่แล้วแชท
<laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเวียกก่อนอาจจะกิน
เมื่อคืนก็แชทหาพระอาจารย์เด้
ฮะ
เห็นปะ
ให้เพิ่นหาเรื่องงามยามดีขึ้นเฮือนให้ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อเพิ่นเป็นคนซื้อดินให้ต
อ๋อ
เออ
โมเด้
อ๋อ
ให้เพิ่นเบิ่งเรื่องงามให้
มื้ออัน
งามยามดี
งามยามดีเนาะเพิ่นว่ามื้อใดล่ะ
เลิกงามยามดี
ใช่
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่ามื้อใดดีมื้อใดก็ดีบ่
เพิ่นว่าให้กลับมาแต่ผู้ก่อน
อ๋อเพิ่นยังช่วงนี้เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นไปทางใดนะตามที่เห็นน่ะ เพิ่นไปโรงพยาบาลบ่ แม่นบ่
บ่ฮู้คือกัน
เออ
เพิ่นหามันกลับมา
แต่ว่าใกล้จะได้ขึ้นแล้วเนาะ
โดย
เออ ใกล้จะได้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาถ้าติดตามนำกันไปเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยว่าสิ มื้อใดเนาะเรื่องของทางน้องหมูเพิ่นก็ ติดตามนำกันไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจเด้อสาลาเด้อบ่คู่กันถ้ากินนี่อันกินอันนี้ก็ได้เด้อ โดย กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อน้ำเปลืองขนาดน้ำนี่เนาะ
มันฮ้อน
โอ้ยข่อยน่ะลืมคักลืมแน่ดีนี่ ซื้อแต่น้ำอันนี้มาบัดน้ำเปล่าอะบ่ซื้อ
ตัว
ยังอยู่ว่าอยู่ในนี่อะ
ยังอยู่เด้น้ำใหญ่ก็มีอยู่เด้
ยังอยู่เลยกระตุกน้ำมันเนาะเออ
ลูกซื้อมาจาก
โอ้ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาละ
ยังอยู่เนาะ คำว่านั่นก็ถอดใส่ตู้เย็นเอ้ยถอดใส่ทางเอาพี่น้องเอ้ย
เออลงตู้เย็นนั่นแหละ
นิดหน่อย
<laughs> ถอดใส่ตู้เย็น <laughs> อ้าวตู้เย็นได้นี่ไงเนาะตู้เย็นพกพาพี่น้องเอ้ย
เนี่ย มันจะรู้เลย
แล้วไผเอามาจิตบ่
ยาย ยาย ท่านเอ็นพอสั่งแล้วเมื่อแล้วก็ติ๊กมาฝากให้แล้วให้เขานี่เด้อ
มาบ่แซนสิจ้างบ่จิตเอาไว้เนาะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยมาบ่แซนสิเป็นผู้ถือกล้องเองเนาะพอดีว่าออกไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะกับ เด็กตะปูบานปุ่มบานพับพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า มาให้ทางช่างเพิ่น เฮ็ดตัวหม้องเราสิเกาะออกได้พี่น้องเอ้ยเนาะไอ้หม้องเราสิเฮ็ดอัน ตอกอันนั้นใส่หั้นนะพี่น้องเฮ็ดเป็นคอกเป็นหยังอะเนาะ ถือว่า ผู้ใดถ้าเพิ่น เฮ็ดแล้วมุงแล้วแล้วก็สิได้ จ่ายเงินจ่ายหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนเนาะตัวนี้ก็คือเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วก็สิมุงใส่พรมใส่ฝาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่เนาะเอาในการ งบซื้อน้ำซื้อในนี่ก็เอาทั้งหมดใส่ก็เอาเงินของทางอันแม่แก้วเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่แก้วพอสุขเพิ่นได้ซื้อน้ำซื้อในซื้อหั้นซื้อนี่มาสู่ทางช่างเพิ่นกินก็เนาะก็ คือในงบของที่ว่าทางแม่เพิ่นฝากมาหั้นเนาะพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าฝากเงินฝากคำมาให้ซื้อ ข้าวของเนาะมาเฮ็ดมาต่อเติมพี่น้องเอ้ยเนาะใช้จ่ายนำ ในการเฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิจั่งใดก็ ถ้าฟังเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเบิดจั่งใดเบิดเท่าใดกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ยถือว่า แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่คือสิ ตกมาเด้อจักฝนก็เนาะเบิ่งคืออยู่พี่น้องเอ้ย พวกบรรยากาศก็เริ่มจักหน่อยก็ร้อนจักหน่อยก็แดดจักหน่อยก็บดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ออกมามันสิคักเป็นหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โธ่ คักแล้วคักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ได้งามคักอีหลีได้ กว้างคักอีหลีบาดนี้เนาะแม่เนาะ โอ้ ผมแล้วบาดนี้เนาะ
โดย สบายเดี๋ยวมันใช้แน่กว้างควางแล้ว
<laughs> กว้างคักเป็นหยังบัดนี้เนาะ
โดย
ฝนตกฝนรินมาก็ใครแน่อันนี้เราจังเอาเสียมจกมาขุดพี่น้องเอ้ย
โดยมาปรับ
มาขุดมาสะเบิ่งเนาะ ขุดปรับให้มันเพียงอะไรหม้องไหนมันรุบมันหยังก็สะไปใช้เด้อตะปูแล้วมาเก็บไว้เด้อ
โดย
ไหนมันเหี่ย มาน้อยไม่ใช่น่ะ
โอ้ยมันเป็นลักเก้าพุ่น
เจ้าว่าไปเอา
นี่
โดยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องอัน
น่ากินบ่ยาย
อยากได้สองโตแต่ได้แต่โตเดียว
น้องหยังก็ ชื่อว่าจังไดก็ผู้นี้น่ะ
คุกกี้ลูก
คุกกี้บ่
คุกกี้แต่จิมมี่จำมั่ม
ผู้นี้บ่ลูกชายใหญ่เพิ่นน่ะ
ผู้นี้แหละลูกชายใหญ่หั่น
FC ก็ คอมเมนต์มาหลายอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นบ่ค่อยอยากปากเนาะผู้นี้น่ะ
บ่คือเด็กน้อยบ่คือผู้น้องสองคนนั่นบ่คือจิมมี่จำมั่ม
เพิ่นบ่ค่อยอยากปากอยากเว้าปานใดพี่น้องเนาะ
โดย แบบนี้แต่น้อยน้อยก็บ่คือกันเล่นบ่ค่อยดื้อแต่น้อยนั่นบ่ค่อยดื้อเล่นผู้เดียวเดียวก็ได้เล่นกับหมู่แน่
บ่ <laughs> อยู่แบบงุบงิบพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่าผมน่ะให้เพิ่นไปตัดเอาเด้อแม่เด้อ ผมมัน
บ่มีห่านนี่
ฮะ
จำมั่มบ่มีเพิ่นว่าลูกมีนะ
บ่ได้เปิด
ไปเลาะเบิ่งแถวนี้คุย
โอ้บ่วันอาทิตย์นี่มื้ออื่นวันจันทร์เปิด
มื้อนี้วันอาทิตย์บางเทื่อเขาเจ้าบ่เปิดร้านเนาะ
ไปตัด
ไปหาเราเบิ่งหั้นนะ
โดย
<laughs>
คันตัดซ้ำอื่นมันแบบจั่งใดก็
เอา อืม
มันยาวหั้นนะบ่งามมันเล็กน้อยนะผู้ใหญ่คือกันเนาะ
อืม อืมคือว่าแสนได้
บ่แบบนี้อย่างหนึ่งอีกลูก
เออ ฮะ
แบบนี้อย่างหนึ่งอีก
<laughs> อันนี้ก็แบบนึงอยู่บ่
แบบนี้คือว่าจงหั้นนะแบบนั้น
เออคนละแบบบ่
โดยอันนั้นก็บ่ได้บ่ยุบ่จะอยู่หรือบ่
<laughs> ตัดลองทรงอันนี้เออ
โดย
ตัดหยังก็เปิดข้างไปหยังอะเนาะ
แบบนั้นแหละงามแบบนั้น
เออ โตถือว่าคัก
มื้ออื่นก่อนแม่สิพาไปตัดซ้ำ
สุดปานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่พุ่มใส่ผ้าแล้วไอ้ใส่มุ้งแล้วแล้วก็ไม่ใส่ผ้าใส่หยังแล้วบัดนี้
โดย
สิเฮ็ดคอกหม้องนี้นี่เนาะ
โดย
เอาจึงจกมาขุดด้วยแม่ผมเพิ่นยังบ่ทันได้ใส่มันจะขุดง่ายกว่ากันนะ ขุดหม้องโน่นๆนี่นะ ให้จกไว้เห็นอันเฮ็ดให้นะต้องแล้วบ่แม่ ให้
มีแต่เสียง
บ่ว่าเฮ็ดซื้อมาให้ได้แม่ ให้เจ้าขุดก็ได้ให้อันน้องนี่ขุดก็ได้
น้องชายเนาะคุณเนาะ
อืม
ลูกชายขุดนี่
ลองมึงเด้อ
นี่ขุดสร้างมาทางนี้
นี่เออนี่ลูกนี่นี่สะมาพี่นี่
ขุดมาทางนี้ เออนั่นแหละขุดได้บ่
มันแข็งอีหลี
<laughs> โอ้ควันกุ้มไปหน่อยเนาะ
แต่มันบ่เข้าแม่นพิษน้ำบ่เสียเด้อ
ฮะ
ถ้าบ่เข้าแม่นพิษน้ำเจ้าอ่ะ
เป็นจังไดน่ะ
เจ้าเด้อบ่ถือ
บ่ได้หดเนาะมาแม่หดน้ำก่อน
โอ้
เฮ้ยบ่เฮ็ดก็ได้แม่
คุณลำๆไปนะ
หดบ่ มันบ่เปื้อนบ่
บ่พูดเปีย
เพราะขุดมาช้าไว้ทางนี้นะ
บ่เปียบ่เปีย
เออ
บ่เปื้อนดอก
บ่เปื้อนบ่ มันเป็นโพนพอดีหม้องนี้กันเนาะ
บ่ บ่ให้มัน
เออให้เด้มันก็ปรับปรุงมันก็เพียงไปเรื่อยๆ
คุณรถเนาะคุณรถน้ำเด้อเดี๋ยวสิน้ำมันหักไม้
อืม มีหางไหม้อีกบ่
ให้เด้
เออ
หากใหม่บ่นะ
อันนั้นก็สะไปเบื้องนั้นอันนี้
<laughs>
มั่นใจบ่ว่าฉันตอกดิ่มมันน่ะมักโจกน่ะ
ระวัง โอ้ยคักๆต้องห่วงว่าจิเด้
ญาติเนี่ย
<laughs> เออ แน่นอยู่ได้ข่อยก็
กรรมได้
คือว่ามันก่อยมันหยังก็เอาไปจุ่มน้ำมันก็แน่นคือเก่าแหล้ว
มีต่อไม้ อืม
ต่อไม้บ่ตรงนี้นะ เออ
อันเด้นี่ก็เพียงกันแล้วเด้บาดนี้
เออ
นี่สะพูดมาพี่
เดี๋ยวหาซะมันก่อนนี่เพราะว่าจะได้เอาล้อมาจอดไว้นี่เด้เนาะ <laughs> เออจะได้เอาล้อยังมาจอดไว้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดคอกก็ยังไว้แล้วใส่กุญจกกุญแจไว้คักแน่
โดย
เออซะไว้หำเลย
ร้อย
คักๆๆ
เด็ก
หนักบ่ครับ ฮะหนักบ่หนักกิบจกบ่ <laughs> อะไร ระวังระวังตีนนำเนาะ ไอ้ดอกมันห่มเลยเนาะ มันห่มแล้วว่ะ แล้วเราว่าทั้งนั้นน่ะ
แล้วในคนเดียว
เออ
งามงามพูด งาม
โอเคพี่น้องเนาะ โต เนาะ ซาอีกอยู่ฮะให้แม่จะคุยก็ได้ให้แม่จะคุยน่ะ ถ้าน้องเพิ่นบ่จักเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ เอาดิ คือตัวใดเนาะ <laughs> คือแอลออนแต่
เฮ็ดนั่นบ่แม่
เอาไปเฮ็ดเป็นซอยๆเด้
เฮ็ดนั่นวะ
ซอยๆเด้ว่าจิต นี่เด้ ขุดซาลงไปหม้อง มันต่ำอะนะเอาเลยตะปูนะครับสักหน่อย
เบิ่งเด้อ
ตีนรถสิเหยียบได้บ่ได้
โอ้แข็งเนาะบนแข็งที่
ไม่ได้นะ
เป็นโพนได้ไหม
ไม่นำมาเลยสิซ้ำเอาให้
ย่างก็สิก้มหน่อยนิดนึงเนาะย่างก็พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วนี่แม่เอ้ย
บ่เป็นหยังลูกเอ้ยสำนี้ก็ได้แฮมมี
แม่ ขี้เห็นสภาพอยู่บ่อยู่พุ่นอยู่บ่
คิดว่าอยู่พุ่นเนาะมันก็แดดเหลือเกินบ่มีบนอยู่บนเช้าก็หา
บ่มีบนอยู่ดีได้นี่
อันนี้โฮมแล้วบัดนี้เนาะว่าจิต
มีแล้วผมแล้วลูกเอ้ยดีใจ
อันนั้นน่ะเป็นหยังจึงเป็นอันนั้นน่ะมันเป็นที่ของเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
อันนี้เป็นที่ของตัวเองแต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้บัดนี้นะ
มันคักแต่ต่อบ่นี่ว่าจิต
เนาะ
พันออกอยู่อ่ะ
ต่อบ่ใช่ไหมเด้
ปรับหน้าดินเด้บ่ได้น้ำก๊อกก็ยังสิปรับอยู่บ่ได้ถ้าเราจะขุดซะเอาบ่ได้
เอาให้ดังไฟ
ว่าแดงไฟ เป็นพื้นได้บัดนี้เนาะ
โอ้
ย่างมานี่ก็ระวังเด้อผู้ใดสูงเด้อ
โดย
<laughs> ตามนี้ผู้ใดได้สังกะสีเปินได้เนาะ
หน้าผาก
หน้าผากบ่เป็นหยัง
แล้ว
นี่ก็แม่นอีกต่อ
เอาก้มเอาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ซับออกอีกเลย
จับได้บ่เนาะ
ขุดเบิ่งดู
บ่แม่นซับนะคุณนะ
อันนี้เห็นได้
แม่นไหม ได้บ่
เอาเสียมมาขุดเอา
อ้าวมันว่าเป็นอย่างอื่นนะฮะ
เอา ลอง
จ้า
โอ้ย
ว้ามึงเนี่ย
มันได้ดูเป็นยังไง
นอนเย็นนอนเย็น
โอ้เพิ่นเย็นแน่เนาะ
เย็นบ่
ดินทรายได้บ่หั่นน่ะ
เจ้าก็นอนน้ำเย็นอยู่เจ้าไปรบกวนเนาะ
ทางสร้างเฮาก็ยัง นั่นกันอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ารถเฮาจอดไว้นั่นจักบ่เป็นหยังบ่
อ่ะ
รถน่ะ
เอาแล้วเฮาก็ง่ายนี่เนาะ
สร้างสิเฮ็ดตัวใดก่อนนี่สิใช้ตัวนี้ก่อนหรือว่าสิเข้าผาก่อนนี่ ใช้ผาก่อนบ่
ใส่เดียวก่อนก็ได้
ใช้ นี่ก่อนบ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เพราะว่า หาเนี่ยป้านั่งกินก็ได้
ป้านั่งเย็นก่อนบ่
นั่งเย็นก่อนดิ
นั่นน่ะ
ใส่นี่ก่อนเนาะ
นั่นน่ะ
โอเคโอเค
อ๋อใส่ผ้าก่อนน่ะมันร้อน
ฮ้อนแน่เนาะมันโล่งไว้ว่าปล่อยนี่ให้อากาศเขาก่อนเนาะโอเคโอเค อ๋อตัวรถไฟมาตามหลังกันมาเซลนะพี่น้องเอ้ยเป็นกระบวนเลยนี่
ไอ้บุญ
มาสบุญบ่
ไอ้บุญเนี่ยก็
อุ้ย
จ้าบ่
ฮะ จะแม่นไผขึ้นมาสองคนเนาะ ใส่ดิวก่อนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือบ่เคยเห็นอยู่เนาะ
ต่อบ่ยาวดิ
ยาวบ่
ยาวดิ
เออ ยาวก็ขุดลันลงไป
เอาอยู่ไหม โอ้ยเพลงดิ มานี่
ตื่นนอนบ่น่ะ ทางไม้
เอาเพราะว่าเฮาสิให้สร้างบ่ว่าได้มันขุดยากได้บ่ได้นะเพราะว่าบัดเพิ่นตอกไม้ใส่มันสิขุดยากอะนะแม่ เสียๆอยู่หั่นแม่เออ อ่อนอยู่บ่ ขูดๆเอาก็ได้นี่
ลองต่อยดู
<laughs> เสียมโจกนี่เนาะอยากนั่นแน่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้เลยบ่จิตเด้
แน่นเนาะ
พอ
ธรรมดาเนาะ
มันหลายไปจังอันหลายอันบ่
คนนี้แหละ ติดพื้นจู้เลย โอ้
จูดเอาแมลงนั่น
สุมเลยบ่
โดยมันจูดดอกแมลง
สุ่มๆใส่เลยเนาะ
บ่อันนี้ได้อยู่แต่ว่าพอได้เอาพูดออกมาได้เห็นพื้นจู้นะ
เออ
อันนี้น่ะมันแข็งแต่เทิงๆมันชื่อได้นี่อ่อนได้ แล้ว เนี่ยบ่ใช่มันไม่ได้น้อย <laughs> มันไม่น้อยได้เนี่ย
มันเป็นตอใหญ่ดิเนาะ
แม่น
โอ้บ่ได้แล้วจะไปคิดเลย โอ้พี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเนาะประมาณนี้ได้มื้อนี้ก็ได้ อยู่นี่เบิดมื้อเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ
โอ้โห
เออ พี่น้องเอ้ย
บ่มาก็ย่า
เฮ้ยใครโทรมา
ให้ชัดๆด้วย
โอเคโอเค
มาบ่ได้
โดยของข่อยบ่ พี่น้องเนาะทางแม่น้องดอนเนาะสบายดีเด้อแม่ มาจากทางไหนน่ะคือมีอัน
ขายมะม่วงเขาหน่อยขาย
แผงม่วงเบิดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โดย
พอไปยังฝากให้กินดอกว่ะ
เออ
ทานยายเขาหน่อยยายมันเชียบอก
มาบอกให้ไปเอาท่านบ่
โดย
เออพี่น้องเนาะยังบ่มีแนวแก้นี่ที่บ้านนี่จักสิให้ไผไปแก้ให้
ใช้รถจักรรถเขา
ป้าโตเฮ็ดรถจักรบ่ได้กันเนาะ สิได้บ่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้ววะ
เอาจักมื้อเดี๋ยวสิไปเบิ่งดอกเด้อ
โดยอันคันว่าพอไปเลยโทรหา
โดยมีเบอร์บ่ให้เบอร์โทรน่ะ
อ้าวคือว่ามีบุญเอาให้
ยังบ่ได้เอาให้ยังบ่ได้เอา มีบ่
เบิ่งบ่จื้อบ่จัก
ทาง
อย่ามันเสียนะพ่อเอ้ย
โอ้โดย ยังบ่ทันได้ไปเอาว่าใช่กับพี่น้อยเนาะทางสบุญมันก็เซ็ตบอกแต่ดนดะ ยังบ่ทันได้ไปเอาอยู่ทานกะ
นี่แหละเพิ่นซื้อให้เราบ่ไปเอา
มันบ่มีแนวแก้ที่ว่าอันที่ว่า
บ่เห็นหุ่งเลยพอแทนเลย
ตอนแรกเราว่าสิให้บ่ต้าไปแก้มาให้แต่บัดนี้เพิ่นยังยากเวียกอยู่หั้นน่ะ
โดย
บ่ต้าเพิ่นก็ยากนำลูกเพิ่นแหน่แล้วก็เลยยังบ่ได้
นี่เลยเจ้าลุมเลยบ่
ให้เพิ่นไปใช่
เจ้าลุมนี่เห็นหุ่งบ่พอแทน
ฮะถ่ายไว้ สิถ่ายไว้เด้อ
โดย
โอเค เอาขอบใจหลายๆเด้อแล้วสิมื้อใดไปลงไปสิโทรบอกเด้อ
โดย
โดย
มาอันส่งบักม่วงให้แม่บุญว่าบ่ฮู้ว่าพ่อแทนมาเนาะ
โดย
เป็นมือกล้องให้
บ่ฮู้ว่าพ่อแทนมาแล้วก็เลยว่าแม่บุญบอกว่าก็เลยมาพี่
เนาะ เพิ่นบอกอยู่หลายมื้อแหละแต่ว่า
โดยย่านบ่น้อยย่านมันเสียหั้นนะ
ถ้าทางอัน จักสอบกว่าเพิ่นว่าน่ะ
38สอบแล้วปั้นกันกับพ่อแทนน่ะคือว่าเท่าใด7สอบบ่หรือ8สอบนี่แม่บุญจงเวียน
เก้าวะเก้าเด้เนาะ
จังว่า18 18สอบแล้วมันพ่อแทนมาหารกับแม่บุญบัดนี้
18กับ9 18ผู้ละ9สอบ โดยเอาเดี๋ยวจักมื้อสิลงไปเอาเด้อ
โดย
จักจ่อยจะได้ขับรถไถไปจักพี่น้อง
แต่ว่าอันเรื่องเพิ่นน้อยบ่ได้อยู่เฮือนน่ะเด้ไปเก็บหมากม่วง
รถจัก
แล้วบัดบ่อื่นเนี่ยก็ไปส่งน้องดอนโรงเรียนแล้วก็
โดย เพิ่นน้องเพิ่นบ่ได้มานำบ่มื้อนี้
อยู่เฮือน
อ๋อ
เฝ้าเฮือน
รถจักรใหม่เนาะ
โดย
คักอีหลีอันนี้
แม่วิ่งอะไรซื้อให้
ทางอัน เอื้อยบิ้งไอ้เพชรเพราะ
โดย
เอื้อยบิ้งกับไอ้เพชรเนาะแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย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 แล้วแม่บุญเป็นผู้ซื้อ
ขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆ
โดย
เอาดีใจนำเด้อแม่เด้อ
ก็จะว่า โดยโดยโดย ดีใจคือกัน
<laughs> เอาซั่นเด้อเดี๋ยวสิมื้อใดไปเดี๋ยวสิโทรหาดอกเด้อ
โดย
โดยเอาพี่น้องเอ้ย
แทนเขาไปเอาตะปูให้เจ้าพิษบ่
ฮะ
ตะปูเขาคือเอาตะปูแปดให้ตอกอยู่นะ
เอาแม่นบ่
นั่นแหละ
เอาเลย จ้างว่าแต่บาดนี้
สั่งตะปูหาเอาตะปูแปดให้ว่ามาตอกอยู่เพื่อที่ต้มบ่แห้งเนี่ย
โอ้เนาะ8บ่นี่บ่แม่น6บ่
แม่นละ แปด
เอ้าเนาะ มันก็ยาวโพดบ่
ยาวแล้วจังตะปูต่อข่าวแล้ว ตอกอยู่บางๆ
<laughs> เปลี่ยนใหม่บ่
เปลี่ยนแล้ว
หรือว่าตอกเลยบ่
ตอกเลยป้าต้ม
มันยาวโพดบ่
แตกได้ใหม่
มันสอด
ใหม่เอาไปสิแตกอีก
ไปเปลี่ยนไหมเขาให้เปลี่ยนอยู่ดอก
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนออก
เอาตะปูหา
เอาตะปูหาเนาะ โอเค ได้เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนมาให้ฉันเนาะ สิเฮ็ดเลยบ่นี่
เฮ็ดเลยนะ
เฮ็ดเลยมันบ่ อันชั้นห้ำอันออกก่อนก็ได้จ้ะแต่เฮาจะขุดออก
คอยเฮ็ดก็ได้
ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดก่อน เฮาจะค่อยขุดออก
เอาขามา มาแดงเขาเฮ็ดมาแดง
โอเคเดี๋ยวบ่แซนไปเปลี่ยนตะปูก่อนพี่น้องเนาะ
ซื้อบ่ใช่
ฮะ
บ่ได้บ่
ขอตะปูยาวให้พ่อ
มันยาวโพดมันว่านี่ มันต้องประมาณนี้เนาะนี่
ว่า สร้างเพิ่นตอก
แม่นตะปูหา
ประมาณนี้
สร้างเพิ่นตอกบ่ดีมันยาวโพดว่าซั่น
<laughs> ใช่ว่าเพิ่นสิพับไว้หลายเนาะ
เพิ่นสิพับได้ไห ยาวหลาย
โอเคโอเคจ้ะเด้อเนาะเดี๋ยวว่าฉันไปเปลี่ยนเหล็กตะปูก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเลยพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะอากาศก็ร้อนอ้าวเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิออกไปเปลี่ยนเหล็กตะปูให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มันยาวโพดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้ไปเปลี่ยนสิเฮ็ดคอกผ้านี่ใส่น้ำหลังก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลำลาพี่น้องไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ